ตอนนี้เราอยู่กันใน Dead by Daylight กับ 18 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้ตอนที่ 2 ครับ เนื่องจากมีเสียงตอบรับที่ดีครับ ก็เลยมาต่อในตอนที่ 2 ให้นะครับ และก็ต้องขอโทษด้วยกับตอนที่ 1 ครับ ที่มี 1 ข้อที่ผิดเพี้ยนไปครับ นั่นคือเรื่องราวของ Michael Myers นะครับไม่มีคำแก้ตัวใดๆ ความผิดของผมเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราทำคลิปข้อมูลนะครับ มันมีโอกาสเยอะที่จะมีความผิดพลาด หรือว่าอาจจะมีข้อมูลตกหล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้ ถ้ามีอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าทุกครั้งครับที่ผมรู้ว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดเนี่ยผมจะคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปเองอยู่แล้วนะครับเราก็จะปักหมุดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าตรงไหนไม่ถูกต้องครับ ให้ลงไปอ่านตรงที่ผมปักเอาไว้ก่อนนะครับว่าผมรู้เรื่องนี้แล้วหรือยังมีการแก้ไขหรือยังนะครับ ถ้าผมยังไม่รู้ค่อยคอมเมนต์บอก เพื่อให้คอมเมนต์มันไม่รกจนเกินไปครับ มาเริ่มต้นกันกับข้อที่ 1 ครับ ในปัจจุบันครับเกม Dead by Daylight มีทั้งหมด 2 DLC ด้วยกันครับ ที่หลังจากผู้เล่นซื้อมาแล้วจะสามารถใช้ Killer ตัวใหม่ได้นะครับ DLC ที่ 1 ครับ ก็คือ DLC of Flesh and Mud นะครับ เป็น DLC ที่จะให้ตัวละคร The Hag นะครับ และ DLC ที่ 2 ครับ ก็คือ DLC Halloween ครับ ที่ใช้ตัวละคร The Shape นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวละคร The Shape นี้มีความพิเศษนะครับ ก็คือผู้เล่นนั้นสามารถเล่นตัวละคร Killer ตัวนี้ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อ DLC ครับ วิธีการครับก็คือเพื่อนๆจะต้องตามหา offer ที่มีชื่อว่า Black Spinster ครับ แต่ว่าอาจจะหายากกันหน่อยครับ เพราะว่า offer นี้อยู่ในระดับ Ultra Rare ข้อที่ 2 ครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วเรื่องนี้ผมก็ได้พูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วด้วยนะครับ ว่าตัวละคร The Shape นั้นถูกนำมาจากตัวละคร Michael Myers จากภาพยนตร์ Halloween ครับ แต่ว่าเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าในเมื่อตัวละครตัวนี้ถูกเอามาจากภาพยนตร์ตรงๆแบบนั้นนะครับทำไมถึงไม่ใช้ชื่อตัวละครว่า Michael Myers ไปเลยทำไมถึงต้องใช้ชื่อว่า The Shape ด้วยนะครับ โดยที่มาของชื่อ The Shape นั้นมาจากช่วง End Credit ครับของภาพยนตร์เรื่อง Halloween ในปี 1987 หรือว่า Halloween ในภาคที่ 1 เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น Michael Myers นะครับ โดยในตอนนั้นครับก็จะเป็นชื่อของนักแสดงและชื่อของตัวละครที่เขาเล่นนะครับเล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และพอมาถึงชื่อของ Michael Myers ตอนที่เขาโตแล้วนะครับเป็นฆาตกรแล้วเนี่ยชื่อช่วง End Credit ครับกลับขึ้นว่าตัวละครนั้นใช้ชื่อว่า The Shape ครับ ข้อที่ 3 ครับ ในเกม Dead by Daylight นั้นไม่ได้มีแต่ทางวิ่งธรรมดาเท่านั้นครับ ยังมีหน้าต่างด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวละคร Survivor นั้นก็จะกระโดดข้ามไปครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว Killer จะทำการค่อยๆก้าวข้ามไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเร็วที่น้อยกว่าครับ ยกเว้นตัวละคร The Hag ครับ The Hag เป็นตัวละครเดียวที่ไม่ได้ก้าวข้ามหน้าต่างครับ เหมือนกับ Killer คนอื่นๆ แต่ว่าจะใช้การกระโดดข้ามแทน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าโมเดลของเธอนั้นมีส่วนสูงไม่เท่ากับตัวละครอื่นๆนะครับที่เป็น Killer ด้วยกันทำให้ช่วงขาของเธอนั้นยาวไม่พอที่จะใช้ท่าเดียวกันครับ ข้อที่ 4 ครับ อันนี้เป็นการตอบคำถามจากคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมบอกในคลิปที่แล้วว่าตัวละครไหนน่าจะถูกนำมาจากภาพยนตร์หรือว่าเอามาจากอะไรบ้างนะครับ มาถึงตัวละคร The Hag ครับ The Hag นั้นมีความคล้าย Wendigo นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรือว่าไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนเกมแนว horror หน่อยๆน่าจะคุ้นเคยกับเวนดิโกใน Until Dawn นั่นคือตัวเดียวกันครับ โดยเรื่องราวของเวนดิโกนี้ครับอยู่ในความเชื่อของทางอเมริกาแถบตะวันออกครับ โดยเวนดิโกเป็นผู้คนนะครับที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงครับทำให้เป็นบ้าและกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร เพราะงั้นจึงไม่แปลกครับที่เราจะเห็นว่าถ้าโมลิของ The Hag นะครับเธอจะทำการกินเหยื่อครับ นอกจากนั้นครับ add-on ของเธอก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับอวัยวะของมนุษย์อีกหลายอันเลยด้วย ข้อที่ 5 ครับ ทุกครั้งที่เราเข้าเกม Dead by Daylight ครับจะมีการเปิด trailer ขึ้นมาให้ดูก่อนครับซึ่งจะประกอบด้วยตัวละคร 3 ตัวด้วยกันนะครับตัวละครเดินเรื่องครับเป็นผู้หญิงผิวสีดำนะครับหลายคนเชื่อว่านั่นคือคอเดตครับถึงแม้ว่าจะดูไม่เหมือนกับตัวในเกมก็ตามนะครับและในฉากห้องใต้ดินของ trailer Dead by Daylight ครับในตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามี Survivor คนหนึ่งถูกแขวนอยู่ครับเธอมีชื่อว่า Murph นะครับแต่ว่าพอมองอีกครั้งหนึ่งเธอจะหายไปแล้วนะครับโดยไม่มีสาเหตุด้วยนะครับไม่มีทั้งเสียงของ Entity ตอนที่โจมตีเธอบนเสานะครับไม่มีเสียงของ Survivor คนอื่นๆที่เข้ามาช่วยเธอครับและไม่มีเสียงของเธอที่พยายามจะหนีด้วย นอกจากนั้นครับตัวละครชายที่โดนกับดักของ Trapper ก่อนหน้านั้นนะครับเราเชื่อกันว่าเขามีชื่อว่าไคลนะครับซึ่งทั้งสองชื่อนี้ครับก็จะมีให้เห็นกระจายกันไปตามรายละเอียด perk ของเกมครับแต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งครับที่บอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองชื่อนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ใครเลยครับแต่ว่าเป็นชื่อทีมงานของ Dead by Daylight ก็ได้ ข้อที่ 6 ครับอย่างที่เคยบอกไปครับว่าตัวละคร Trapper นะมีลักษณะนิสัยและมีประวัติที่ค่อนข้างคล้ายกับตัวละครเจสันวอลฮีสจากภาพยนตร์ Friday 13 หรือว่าศุกร์ 13 ครับ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นครับเราก็จะเห็นว่าตัวละคร Trapper นั้นไม่ได้ใส่หน้ากากฮอกกี้หรืออะไรที่ใกล้เคียงกับหน้ากากฮอกกี้เลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าหน้ากากของ Trapper ครับมีความคล้ายกับหน้ากากของ Babyface Killer จากภาพยนตร์เรื่อง The Hills Run Red มากกว่านะครับความเหมือนกันครับก็คือเป็นหน้ากากที่ดูกลมๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นหน้าแตกๆนะครับส่วนช่องบริเวณปากนั้นก็จะแตกกว้างเป็นพิเศษครับทำให้ดูเหมือนรอยยิ้มครับทั้ง2ตัวละครเลย ข้อที่ 7 ครับในเกม Dead by Daylight ตัวละคร Killer ครับสามารถกดคลิกซ้ายค้างเอาไว้ได้เพื่อเป็นการง้างและโจมตีให้ไกลขึ้นครับแต่ว่าในเกมครับจะมีเพียง 2 ตัวละครเท่านั้นที่มีเสียงเหมือนชักดาบเป็นเสียงชวิ่งขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะทำการฟาดดาบลงไปครับ2ตัวละครนั้นก็คือ Trapper และ The Nurse ครับ ข้อที่ 8 ครับในช่วงของการพัฒนาเกม Dead by Daylight ครับตัวละคร Killer ต่างๆมักจะถูกใช้ชื่ออื่นไว้ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวละคร Trapper ถูกใช้ชื่อว่า The Chuckle นะครับส่วนตัวละคร The Wraith นั้นถูกใช้ชื่อว่า Banshee ครับ ข้อที่ 9 ครับสืบเนื่องจากข้อที่แล้วครับหลังจากที่เกมนั้นถูกปล่อยออกมาให้เล่นกันนะครับชื่อตัวละครนั้นก็จะกลับมาเป็นชื่อแบบที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับยกเว้นตัวละคร Hillbilly ครับที่ในปัจจุบันแม้แต่ในไฟล์เกมก็ยังถูกใช้ชื่อว่า The Crooked อยู่ ข้อที่ 10 ครับตัวละคร Benedict Baker นั้นมีบทบาทมากในเรื่องของ Dead by Daylight ครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ไม่มีให้เห็นในเกมเลยก็ตามครับแต่ก็ว่าเขามีบทบาทในการเล่าเรื่องราวต่างๆจากบันทึกที่เขาจดเอาไว้ในแต่ละวัน แต่ว่าจากบันทึกของเบเนดิกครับเราจะรู้ว่าเบเนดิกนั้นไม่รู้ว่าฮิลบิลลี่นั้นใช้อาวุธอะไรครับนั่นก็เพราะว่าตัวของเบเนดิกนั้นมาจากปี 1896 ครับแต่เลื่อยไฟฟ้าถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรกในปี 1918 ครับ ข้อที่ 11 ครับ เรามารู้จักเรื่องราวเริ่มต้นของเบเนดิกต์เบเกอร์กันเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะครับ เรื่องราวของเบเนดิกต์เบเกอร์ครับเริ่มต้นขึ้นในปี 1895 ครับ ในตอนนั้นเนี่ยเขาได้เดินทางมาสืบหาคดีคนหาย 364 คดีที่เมืองเมืองเดียวนะครับ เมืองเมืองนั้นมีชื่อว่าวิกส์นะครับ ตอนที่เขามาถึงเนี่ยเมืองทั้งเมืองกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วไม่มีใครอยู่เลยนะครับ หลักฐานที่เขาเจอครับชี้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นน่าจะเริ่มขึ้นบนที่ดินของแม็กมิลเลนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำได้ในประวัตินะครับ นั่นคือตระกูลของแทปเปอร์ครับ เมื่อเจอเบาะแสแบบนี้ครับเบเนดิกจึงได้ไปที่สถานีตำรวจครับและค้นข้อมูลนะครับทั้งบันทึกและคำร้องเรียนเลย แต่กลับไม่พบรายงานว่ามีสิ่งผิดกฎหมายเกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ หลังจากนั้นครับเรื่องราวก็ถูกตัดไปและเขาก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งตอนที่เขาอยู่บนโลกของ Entity แล้ว โดยจำไม่ได้เลยว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หลังจากนั้นเขาก็จดบันทึกไปเรื่อยๆครับเพื่อแนะนำว่า Survivor คนอื่นๆที่มาถึงที่นี่ควรจะทำยังไงเพื่อให้มีชีวิตรอดบ้าง และถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เขียนบันทึกไว้คอยแนะนำ Survivor คนอื่นๆครับ แต่ดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถรอดได้ตลอดไปเช่นกัน ข้อที่ 12 ครับ ในประวัติของฮิลบิลลี่ครับ เราจะเห็นว่าฮิลบิลลี่นั้นเป็นเด็กที่ไม่มีชื่อนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาถูกขังมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ หรือว่าอาจจะตั้งแต่เกิดเลยนะครับ พ่อแม่เลยไม่เคยตั้งชื่อให้นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในหนังสือ art book ของ Dead by Daylight ครับ ในนั้นจะมีภาพ concept art ของฮิลบิลลี่อยู่ครับ และได้ถูกระบุเอาไว้ว่าชื่อของฮิลบิลลี่คือแม็กซ์ทอมสันเหมือนกับชื่อพ่อของเขานั่นเอง ข้อที่ 13 ครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับ น่าจะรู้สึกได้นะครับว่า killer ที่ตัวเล็กที่สุดน่าจะเป็น The Hag นะครับ แต่ว่าถ้าดูตามสัดส่วนจริงๆแล้วครับ ตัวละครที่ตัวเล็กที่สุดของ killer นะครับนั่นก็คือ The Nurse นะครับ แต่ว่าที่เราไม่รู้สึกก็เพราะว่าตัวละครของเธอนั้นลอยอยู่บนอากาศนะครับทำให้เธอดูเหมือนว่าจะตัวสูงกว่า The Hag นั่นเอง ข้อที่ 14 ครับ ตามเนื้อเรื่องของ Dead by Daylight ครับ ทั้ง Survivor และ Killer นั้นถูกจับมาทรมานที่นี่นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ก็ดูเหมือนจะมี Killer อยู่หนึ่งคนครับ ที่น่าจะได้รับการทรมานเป็นพิเศษครับ นั่นก็คือ Trapper นั่นเองครับ แฟนๆ เกมนี้ครับ เชื่อว่าร่องรอยที่หัวไหล่นะครับ และที่แขนของ Trapper ที่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแทงทะลุอยู่นั้น น่าจะเป็นสิ่งที่ Entity สร้างมาครับ เหมือนกับตอนที่เรากระโดดข้ามหน้าต่างบ่อยๆ แล้วจะมีพวกหนามๆเป็นเหล็กขึ้นมานั่นแหละครับ แฟนๆ เกมนี้เชื่อว่ามันเป็นวัสดุประเภทเดียวกัน ข้อที่ 15 ครับ ตามเนื้อเรื่องอีกเช่นกันนะครับ ในระหว่างที่ Survivor นั้นไม่ต้องเอาชีวิตรอดจากการหลบหนี Killer นะครับ พวกเขาจะรู้ตัวนะครับ และอยู่ที่แคมป์ไฟนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาเดียวที่เขาสามารถพักผ่อนได้นะครับ เลยมีคนถามขึ้นมาครับว่า แล้วระหว่างนั้นเนี่ย Killer ทำอะไรอยู่นะครับ ทางทีมสร้างครับจึงได้บอกว่าตัวละคร Killer นั้นไม่เคยได้พักผ่อนครับ พวกเขายังคงถูกขังอยู่ในนั้น และต้องทรมานตลอดเวลา ข้อที่ 16 ครับ ในช่วงท้ายประวัติของฮิบิลลี่ครับ ได้มีการระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าฮิบิลลี่นั้นได้ฆ่าพ่อแม่ของเขาครับ และศพนั้นไม่เคยถูกหาเจอครับ แต่ถ้าหากเราได้อ่านในเนื้อเรื่องของโควินฟาร์มนะครับ ก็คือ map นั้นๆนะได้มีการระบุเอาไว้ครับว่าศพของทั้งพ่อและแม่ครับถูกหาเจอในห้องชั้นใต้ดินนะครับ โดยห้องตรงนั้นเนี่ยมีเอาไว้เพื่อเลี้ยงสัตว์ครับ ข้อที่ 17 ครับ ตามในเรื่องของเกมอีกเช่นกันครับ นายเบเนดิกเบเกอร์ครับ ได้กลับมาที่กองไฟหลายครั้งหลังจากที่ได้หลบหนี killer สำเร็จนะครับ และเขาก็พบว่าเจ้ากองไฟนี้เนี่ยมันสามารถลุกไหม้ได้ตลอดเวลา เชื้อเพลิงของมันไม่เคยหมดนะครับ แล้วเขาก็ยังรู้สึกอุ่นด้วยที่นั่งอยู่ข้างมัน แต่ถึงอย่างนั้นครับเขาก็เคยเอามือเนี่ยยื่นเข้าไปในกองไฟนะครับ แล้วเขาพบว่าเขาไม่ได้รู้สึกร้อนเลย มันน่าแปลกมากครับสำหรับเขาที่พอเอามือเข้าไปแล้วไม่ร้อนไม่ถูกไหม้แต่พอนั่งข้างๆมันกลับรู้สึกอุ่นครับ ข้อที่ 18 ครับ จากบันทึกของเบเนดิกนะครับ เขาได้พบกับ killer มาหลายครั้งครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เขาไม่เข้าใจครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไม killer ถึงไม่เคยมานั่งที่กองไฟนะครับ หรือว่าทำไม killer ถึงไม่ยอมออกจากประตูมาสักที และถึงแม้เบเนดิกจะรู้ว่าโลกนี้เป็นโลกของ Entity ครับที่ Entity นั้นต้องการจะกลืนกินความหวังของผู้รอดชีวิต แต่เขาก็ยังคงไม่เข้าใจครับว่าแล้วทำไม killer ถึงต้องไล่ฆ่าพวกเขาด้วย โดยที่ตัวเขาก็ไม่เคยเอะใจเลยครับว่าจริงแล้ว killer ก็เป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งที่กลายเป็นหมากของ Entity เท่านั้นเอง จบนะครับ ครบทั้ง 18 ข้อที่เตรียมมาให้ในคราวนี้นะครับ เชื่อว่าซีรีส์ Dead by Daylight ครับ กับเรื่องที่คุณแต่ยังไม่รู้นั้นอาจจะต้องหยุดพักไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าผมใช้ข้อมูลที่ผมมีเนี่ยเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ มันอาจจะเหลือเศษอีกแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราจะไปรวมกันหลังจากที่มี DLC ใหม่ๆ หรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆออกมาก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ รวมถึงถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน ผมกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ